สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในกิจการบทที่ 5 ข้อ 11 ถึง 18 นะครับผมให้หัวข้อในวันนี้ว่าคริสตจักรที่เต็มด้วยการอัศจรรย์นะครับผมอยากจะอ่านบางข้อนะครับบอกว่าทั่วคริสตจักรและทุกคนที่ได้ยินเหตุการณ์นั้นก็เกิดความเกรงกลัวอย่างยิ่งมีหมายสำคัญและอัศจรรย์หลายอย่างที่พระเจ้าทรงกระทำด้วยมือของบรรดาอัครทูตท่ามกลางประชาชนและพวกเขารวมกันอยู่ที่เฉลียงของโซโลมอนส่วนคนอื่นๆไม่กล้าเข้าร่วมกับพวกเขาแต่ประชาชนเคารพพวกเขามากชายหญิงจำนวนมากก็ได้เชื่อถือและเข้ามาเป็นสาวกของพระเจ้ามากกว่าแต่ก่อนประชาชนที่อยู่รอบเยรูซาเล็มมารวมกันพาบรรดาคนป่วยผีโสโครกเบียดเบียนมาและทุกคนก็หายในพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยนะครับที่ผมให้หัวข้อว่าคริสตจักรที่เต็มด้วยการอัศจรรย์เนื่องจากว่าจะสังเกตว่าคริสตจักรในยุคแรกเนี่ยนะครับเราเห็นพระเจ้าทรงสนับสนุนคำสอนด้วยหมายสำคัญที่เกิดขึ้นอย่างมากสังเกตว่าเมื่อพระเจ้าได้ทรงอวยพรคริสตจักรในยุคแรกเนี่ยนะครับการอัศจรรย์มีไว้เนี่ยไม่ใช่เพื่อจะอวดอ้างหรือว่าจะเป็นเพื่อจะยกว่าตัวเองเป็นคนที่ยิ่งใหญ่แต่สังเกตว่าอัศจรรย์ของพระเจ้านั้นเป็นอัศจรรย์ที่ช่วยเหลืออยู่เสมอและเราได้ข้อคิดอย่างน้อย5ประการครับเกี่ยวกับคริสตจักรที่เต็มไปด้วยการอัศจรรย์อันที่1ครับมันต้องเกิดจากสังคมที่ยำเกรงพระเจ้าในพระคัมภีร์ข้อ11 12บอกว่าทั่วคริสตจักรและทุกคนที่ได้ยินเหตุการณ์ก็เกิดความเกรงกลัวอย่างยิ่งมีหมายสำคัญอัศจรรย์หลายอย่างบังเกิดขึ้นถ้าเราเปรียบเทียบกับกิจการบท2ข้อ43บอกว่าเขาทั้งหลายได้เกรงกลัวพระเจ้าและอัครทูตทำหมายสำคัญเห็นไหมครับมันเหมือนกันเลยตั้งแต่ในบทที่5ข้อ11 12กับบทที่กิจการบท2ข้อ43คือเมื่อไรก็ตามที่คริสตจักรเกรงกลัวพระเจ้าการอัศจรรย์ก็จะเกิดขึ้นเพราะอะไรครับเพราะพระองค์จะรับรองคำสอนด้วยหมายสำคัญที่เกิดขึ้นดังนั้นเองถ้าอยากจะเห็นหมายสำคัญไม่ต้องไปขอหมายสำคัญหรอกครับขอให้ชีวิตของเรายำเกรงพระเจ้าและอย่างอื่นก็จะเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันอันที่2ครับคริสตจักรที่เต็มด้วยอัศจรรย์เขาจะให้เกียรติคนที่พระเจ้าทรงใช้พระคัมภีร์ในข้อ13บอกว่าคนอื่นๆไม่กล้าเข้าร่วมกับพวกเขาแต่ประชาชนเคารพพวกเขามากแต่นี้ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่กล้าเข้าใกล้นะครับแต่พระคัมภีร์กำลังพูดถึงว่าคงจำตอนที่โมเสสรับใช้พระเจ้าใช่ไหมครับโมเสสเป็นคนที่พระเจ้ายกย่องมากดังนั้นเองเนี่ยนะครับคนอื่นก็ไม่สามารถจะเล่นหัวกับโมเสสได้เนื่องจากว่าโมเสสนั้นเป็นคนที่พระเจ้ายกย่องจริงๆขอบคุณพระเจ้าครับแต่ยังไงก็ตามในพระคัมภีร์ตอนนี้กำลังพูดถึงว่าเราเองนั้นจะต้องเป็นคนที่เมื่อเรายำเกรงพระเจ้าเราเห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้าแล้วก็ให้เกียรติครับให้เกียรติคนที่พระเจ้ารับรองนะฮะคนไหนที่พระเจ้ารับรองก็ให้เกียรติเขาอันที่3ครับส่งผลให้คริสตจักรเพิ่มพูนข้อ14จะสังเกตนะครับว่าชายหญิงจำนวนมากที่เชื่อถือพระเจ้าเขาเชื่อถือเพราะอะไรครับเพราะคำสอนนั้นถูกรับรองด้วยหมายสำคัญคำสอนที่มีฤทธิเดชมันจะมีหมายสำคัญรับรองด้วยนะครับในข้อที่4ก็คือยิ่งเห็นอัศจรรย์เพิ่มขึ้นข้อ15 16บอกว่าจนคนต่างคนต่างหามคนเจ็บป่วยมาเพื่อเงาของเปโตรผ่านไปนะครับจะได้หายโรคนะฮะเราก็ไม่รู้ว่าหายหรือเปล่านะครับแต่ว่าตรงนี้บอกว่าเมื่อเปโตรผ่านไปอย่างน้อยเงาของท่านได้ถูกต้องพวกเขาสังเกตในพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่ายิ่งยำเกรงพระเจ้า ยิ่งเห็นอัศจรรย์เพิ่มขึ้นครับและประการสุดท้ายก็คือการต่อต้านก็เพิ่มขึ้นด้วยข้อ 17-18 บอกว่าพวกมหาปุโรหิตและพวกพรรคพวกคือพวกซาดูสีมีความอิจฉาอย่างมากจึงจับอัครทูตขังไว้ในคุกหลวงตอนแรกจำได้ไหมครับในกิจการบท2กฎ3เนี่ยนะครับพวกเขาถูกข่มเหงโดยการเรียกมาตักเตือนแต่ตอนนี้ถูกจำไว้ในคุกแล้วนะครับเมื่อยิ่งงานเกิดผลมากขึ้นการต่อต้านยิ่งมากขึ้นเพราะซาตานไม่ต้องการให้คนเชื่อพระเจ้าดังนั้นเองคริสตจักรที่เต็มด้วยอัศจรรย์หนึ่งต้องยำเกรงพระเจ้าครับมาจากสังคมที่ยำเกรงพระเจ้าอันที่สองให้เกียรติคนที่พระเจ้าทรงใช้อันที่3ส่งผลคริสตจักรเพิ่มพูนประการที่4ยิ่งเห็นอัศจรรย์มากขึ้นอันที่5มีการต่อต้านเพิ่มขึ้นด้วยดังนั้นเองคริสตจักรที่เต็มด้วยอัศจรรย์อย่าไปเน้นเรื่องใดเรื่องหนึ่งครับให้ยำเกรงพระเจ้าอย่างอื่นตามมาเองครับขอพระเจ้าอวยพรครับ